เพลงใหม่จะมีเมื่อไหร่เนี่ย
เออ เพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยจริงๆที่ปล่อยไปล่าสุดก็จะชื่อเพลงโต๊ะริมครับซึ่งตอนนี้ก็
อะไรคือโต๊ะริมก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรคือโต๊ะริมก่อน
ได้รับกระแสตอบรับที่ดี เราจะตั้งโต๊ะจีนแหละแต่มันดูหิวไปเพราะนั้นเราเลยเอาโต๊ะริมมาใช้เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยคนที่เขียนเพลงนี้ก็คือคุณโบกี้ไลออนครับโต๊ะริมเนี่ยมาจาก เรื่องราวเอ่อ ความรักในวัยเรียนครับที่ มีคนที่ชอบนั่งอยู่ที่โต๊ะไหนสักโต๊ะหนึ่งซึ่งใน situation ในเพลงนี้มันคือโต๊ะริมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองให้ฟังหน่อยได้ไหม
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่เธอหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเป็น เธอชี้ฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
โอ้โหขนาดร้องแค่นี้ยังเพราะเลยอ่ะ
สาธุครับ
เออจริงๆ
ซึ่งอันเนี้ยเอ่อ หลักๆเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เบาที่สุดเท่าที่เคยทำมาคือเบาสมองที่สุด
อืม
ไม่หนักหน่วงเหมือนเพลงก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แบบอกหักเศร้าเสียใจถล่มทลาย
มีมีเต้นด้วยซึ่งใน challenge ในใน TikTok เนี่ยในแอป TikTok เนี่ยเรา
อ่าอ่า
ติดอันดับต้นๆนะอันดับสองเลยนะ
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะต๊อกแตก
ให้ผมเต้นให้ผมเต้น TikTok
พี่เคยเรียกอันนี้อะไรอะไรวะต๊อกติ๊กอะไรวะต๊อกแตกเออต๊อกแตกเหมือนกันเออ
ตุกติก ต๊อก
เออ
เออนั่นแหละ TikTok เนี่ยแหละเออ เต้นเป็น trending อยู่ครับตอนนี้โอ้ เพื่อนๆอะไรผมเต้นกันแล้วก็มีหลายคนเลยเต้นกันอันนี้ก็ขอบคุณด้วยที่แบบไปเล่น challenge กันแล้วก็ cover ด้วย ฉันไม่เต้นให้เธอหรอกนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็คือฉันโดนบูลลี่
นาง นางใช่ใช่ไหมเนี่ย
ก็คือเต้นผมเต้นแล้วก็ เออเพื่อนผมเนี่ยมาบอกว่าที่มึงทำอยู่เนี่ย
มึงกลับไปร้อง
มันไม่เรียกเต้นนะ
มึงกลับไปร้องเพลงเหมือนเดิม
มันเรียกทำสัญลักษณ์มือเฉยๆมันไม่มีจังหวะ
จริงเหรอ
มันไม่มีการขยับของร่างกายที่มากควร
ขอดูหน่อยได้ป่ะ ขอดูนิดเดียวยังไงมันยังไง
ภาพที่มันออกมาคือผมยืนเหมือนอุ้มหมองตาเลยแล้วผมก็
เขาเรียกภาษามือ
ใช่ คือสามารถเอาจอผมอะ ไปอยู่ในฝั่งของผู้ช่วยเป็นล่ามภาษามือได้เลยแล้วตอนเช้าออนข่าวฟูลเฟรมไปเลย ผมอยู่ตรงนั้นได้เลย